สวัสดีครับชาว SEED ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมภูมิใจนำเสนออย่างมากนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เจอเขามาสักพักหนึ่งนะฮะเพื่อนผมนั่นเองนะครับคราวนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่ได้กลับมาแบบรูปแบบธรรมดานะครับครั้งนี้เขาเอาซิงเกิลมาฝากด้วยนะฮะกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า One Way Ticket นะครับสวัสดีครับโปเต้
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอ้นครับ สวัสดีครับชาว SEED ทุกคนนะครับ
สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบกันเองดีกว่า
โหกันเองมากโอ้โห
ชิวๆเลยแล้วกันนะฮะอ้าววันนี้มีอะไรมาฝากบ้างครับ
วันนี้มีซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเลยครับ ชื่อว่า On the Way กำลังเดินทางมานะความรักนะครับ เป็นซิงเกิล
ครับ
ที่ 2 ของโปรเจกต์ One Way Ticket ครับ
พูดถึงซิงเกิลนี้ On the Way กำลังเดินทางมานะความรัก
ครับผม
มันคืออะไรฮะ
ก็คือมันเป็นเพลงของคนที่กำลังรอคอยครับ
รอคอยความรักอยู่
ใช่สำหรับใครที่โสดเนี่ยก็สามารถ
เออ
อินกับเพลงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นคนที่ ไม่ได้รีบร้อนที่จะมีความรัก
ครับ
แล้วเชื่อว่าวันหนึ่งความรักเนี่ยจะเดินทางมาหาเราเองครับ ประมาณนั้นใช่
อันนี้คือพูดถึงตัวเองเลย
โอ้ย เศร้าเศร้า
<laughs> พูดถึงตัวเองอยู่นะ
<laughs>
พูดถึงเห็นเพลงนี้ด้วยนะฮะซึ่งซิงเกิลแรกของโปรเจกต์นี้
ครับ
One Way Ticket เนี่ยก็มีพี่ฟ้านโกมล
ใช่ครับ
นะครับมา produce ให้กับเฟรมนะฮะคราวนี้มาของโปเต้เองเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลย
พี่ฟั่นโกมลเป็นผู้ดูแลในการทำเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็มีทีมของพี่ฟั่นก็คือพี่แพรวรรณพินทุครับ
ครับ
เป็นคนเขียนเนื้อขึ้นมาครับ
ฮะ
ใช่ฮะ
พูดถึงเพลงนี้ดีกว่าอยากจะให้พูดถึงแนวดนตรีเป็นยังไงบ้างครับ
แนวดนตรีคือเพลงนี้ก็คือ base คือป๊อปเลยครับ เป็นพื้นฐานเป็นป๊อปแล้วก็ฟังง่าย
ฮะ
สำหรับใครที่ช่วงนี้รถติดใช่ไหมฮะ ก็เปิดเพลงนี้ฟังเนี่ย รับรองว่าหลับแน่นอนเอ้ยไม่ใช่
หลับเลยนะฮะรู้ตัวอีกที
สบายสบายคือเพลงนี้เป็นเพลงแบบชิลๆแล้วก็
ฮะ
เนื้อหาค่อนข้างจะเข้าใจง่ายและ
ครับ
คิดว่าหลายๆคนกำลัง รอคอยความรักอยู่ก็น่าจะเหมาะกับหลายๆคนครับ
นะครับเห็นพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยดีกว่า
ครับ
นะครับนอกจาก2คนที่ผ่านมาแล้วมีเฟรมมีโปเต้นะฮะยังมีใครอีกบ้างครับ
ครับ อีก2คนที่เหลือนี่ก็คือเบนจามินและน้ำแข็งจาก AF7 ครับ ซึ่ง2คนนี้ รับประกันเลยครับว่าเพลงของเขาเนี่ยเกรียนและมันสุดๆแน่นอนครับ
ครับ เกรียน นะฮะเดี๋ยวพอสองนั้นมาเขาจะบอกของคุณก็จะเกรียนเหมือนกันนะฮะผัดกันเผาไปผัดกันเผาไปเผามาเห็นบอกว่าจะไปทำเรื่อง
<laughs> โบยกันไปโบยกันมา
MV อยู่เร็วนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่โชคดีที่อาจจะได้ไปถ่ายทำถึงต่างประเทศครับ นะฮะ
โอ้ยค่อนข้างจะละเมียดละไมนะทั้งเรื่องของดนตรีเรื่องของเนื้อเรื่องของภาพ
และภาพ ใช่
เรื่องของ story มีเห็นบอกมีเรื่องราวด้วย
มีเรื่องราวครับก็คือโปรเจกต์นี้จะมีการเล่าเรื่องของพวกเราทั้ง4คนในโปรเจกต์นี้ครับด้วยหนังสั้นนะครับ
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
น่าสนใจดูจริงจังมากเลย
จริงจังจริงจังครับจริงจังเราไม่ทำกันเล่นๆหรอกครับใช่
จริงจัง นะฮะยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบก็ขอกันมาเยอะละกันนะครับสุดท้ายเลยอยากจะให้โปเต้นะฮะฝากช่องทางการติดต่อหน่อยดีกว่าครับ
ก็งั้นเป็น Twitter ของผมครับ ใครที่เล่น Twitter ก็สามารถ follow ผมเข้ามาได้นะครับ แล้วสามารถ mention มาคุยได้เลยผมตอบแน่นอนครับ ที่ @pote f8 ไม่มีดอทสิแค่
ไม่มีดอท
@pote f8 ครับผม แล้วก็มีTwitter แล้วก็ IG ของ โปรเจกต์ครับ
ครับ
เข้าไปได้นะครับที่ One Way Ticket Boy ครับ BOY One Way Ticket แล้วก็
อืม
BOY ติดกันเลยนะครับ
ครับ อืม
เป็นสามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้ง 4 คนได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะแชร์อยากจะพูดคุยก็
อ่า
mention เข้ามาใน Twitter ได้เลยครับ
นะครับพูดถึงเมื่อกี้ก่อนจากกันผมเห็นด้วยความละเมียดละไม ดูเลยฮะนี่คือรูปวาดนะครับ
<laughs> การ์ตูนนะฮะ เหมือนไหมฮะเหมือนมากเลยฮะเหมือนมากเลยฮะ
เหมือนไหมเหมือนไหม ละเมียดละไมจริงๆนะเห็นบอกว่าคนวาดนี่เป็นคน
เป็นศิลปินอิสระ
อิสระด้วย
จากเชียงใหม่ครับชื่อพี่อาร์ตครับ
โอ้ จริงจังมากเลย
เขาก็มีผลงานการ์ตูนออกมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันครับใช่ครับไปติดตามได้ครับ
ครับ นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยภาพเสียง
ใช่
ขาดแค่กลิ่นอย่างเดียว
แต่ถ้ากลิ่น
ถ้ากลิ่นอยากรู้ยังไงมาสัมผัสเองละกันนะฮะอ่ะยังไงก็ตามครับวันนี้ต้องขอบคุณโปเต้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ครับผม ขอบคุณมากครับคุณอ้นครับขอบคุณมากครับขอบคุณชาว SEED นะครับฝากเพลงไว้ด้วยนะครับ
นี่
ก็ฉันรู้ว่าความรักกำลังเดินทางมา
กำลังเดินทางมานะความรัก
เธอคนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา คนที่รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉัน แต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากัน ก็หวังว่าเธอจะรีบมา